今天今天你们来见我，我很开心。谢谢你们支持我，我们我们爱小爱你，谢谢。
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาที่นี่นะครับ
谢谢你们，谢谢你们来这里看我们。
ก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆ ผมก็รู้สึกดีใจ
你们的欢迎特别温暖，我很感谢你们。
มากๆเลย อาจจะพูดไม่ภาษาภาษาจีนไม่เก่งเท่าโอมแต่ว่าก็รักทุกคนไม่ไม่แพ้เหมือนกัน
他呃，可能我说汉语没有欧好，可是他也是爱你们的。
你们很漂亮，谢谢你们爱我，我也爱你们。你们很可爱，我很爱你们。谢谢。
啊，我觉得其实。